ขอ3ใบครับไพ่ยิปซีต้องการบอกอะไรคุณนะครับ วันนี้วันที่ 7 สิงหานะครับ เป็นการดูแบบ random แล้วก็เป็น timeless นะครับ เมื่อไหร่ที่คุณเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือสารของคุณ และเป็นอัลกอริทึมที่จัดแจงให้คุณดูเจอคลิปนี้นะครับ ถ้าใช่ไปกันต่อครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ ง่ายๆเนาะไม่ซับซ้อน enjoy ครับผม 6ถ้วยครับ ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกเก่าๆที่อบอุ่นกำลังมาทักทายคุณเป็นไปได้ว่าคุณจะเจอเพื่อนเก่าหรือได้ไปสถานที่เคยไปในตอนเป็นเด็ก หรือไม่ได้ไปนานแล้ว ได้ไปอีกครั้งจะได้เจอคนที่เคยทำให้รู้สึกดี อบอุ่นใจอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่ในมุมของคนรักเพียงอย่างเดียว แต่อาจหมายถึงพี่เพื่อนญาติของเราผู้ใหญ่ที่ทำให้เรารู้สึกดี เป็นแนวแบบนั้นได้ คุณจะรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะครับเดทนะครับ คุณต้องตัดจบกับสิ่งไม่ดีทั้งหลายและพร้อมแล้วกับชีวิตใหม่ของคุณที่คุณตั้งใจกับการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ประมาณว่าขอจริงจังกับชีวิตสักครั้งเถอะพลังงานตัวตนเก่าของคุณได้ปิดฉากไปแล้ว ตอนนี้เหมือนคุณ transform พลังงานใหม่ ขอกำลังใหม่จากพระเจ้าในนามของพระเยซู จงช่วยเสริมกำลังในการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ ในการกลับใจในครั้งนี้ขอให้พระองค์อวยพร ทุกสิ่งอย่างไม่จีรังยั่งยืน มีเกิดดับตลอดเวลาคุณเริ่มรู้ซึ้งความเป็นจริงข้อนี้มันทำให้คุณเข้าใจอะไรต่างๆได้มากขึ้น ปิดท้ายด้วย King of Swords นะครับผมบอกแล้วว่าครั้งนี้คุณไม่ได้มาเล่นนะครับ เอาจริงดุดันแบบไม่เกรงใจใครงานเป็นงานครับเล่นก็เล่นนะครับ ชัดเจนในสิ่งที่ทำและพร้อมที่จะเผชิญปัญหาต่างๆที่เข้ามา ภายนอกที่ดุดันแต่ภายในอ่อนโยนก็อย่าซีเรียสเครียดเกินไปนะครับ จะทำให้เราไม่สบายได้ บอลเป็นห่วงและก็การตรงไปตรงมาเป็นเรื่องดีครับ ขอให้ดูสถานการณ์ว่าเราใช้ความตรงไปตรงมาดีไหม คนอื่นต้องการสิ่งนี้หรือเปล่า เราทำในสิ่งที่ถูกต้องย่อมดีอยู่แล้วครับ อาจจะซอฟลงมาเบาลงสักเบอร์หนึ่งในการแนะนำอะไรใครในช่วงนี้ สรุปคุณจะรู้สึกดีในช่วงนี้กับได้ไปในสถานที่ที่เคยไปมานานแล้ว จะได้เจอคนเก่าๆที่ใจดีกับคุณ คุณตัดจบเรื่องราวเก่าๆและก้าวต่อไปอย่างจริงจัง มีแบบแผนในตัวเอง และพลังงานนี้จังครับ เริ่มต้นใหม่ครับที่มั่นคงบนขออธิษฐานต่อพระเจ้าในนามของพระเยซูให้พระองค์เสริมกำลังใหม่ในวันที่อ่อนแรงอวยพรให้ในวันที่ตั้งใจเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะครับ ขอให้มีกำลังก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ โดยกำลังของพระองค์ขับเคลื่อนให้กับพี่ๆน้องๆที่เจอสารนี้นะครับ และฝากกดติดตามบอลทาโรต์ด้วยนะครับ